สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Everest นะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับ Everest ตัวที่บอยจะมารีวิวนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยพาชมกันว่ารถคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัวรถนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับผม ตัวรถนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยรุ่นสปอร์ตนะครับจะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะครับสีดำแปะอยู่นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับจะทำสีดำเงานะครับ สัญลักษณ์ตรงกลางนะครับที่คำว่า Ford นะครับปกติรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตอนนี้จะทำเป็นสีดำนะครับสีเข้มนะครับ กระจังหน้าสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับ Everest Sport นะครับจะมีไฟตัดหมอกเป็น LED ให้นะครับแล้วก็จะมีหูลาก2ฝั่งซ้ายขวานะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับกะระยะ 4 จุดนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเองนะครับจะเป็นไฟหน้า ที่มีไฟวิ่งวันนะครับเป็นตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟ LED reflector นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นะครับเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับ ก็เป็นแม็กของ Ford ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ตัวรถนะครับตัว ล้อนะครับจะ มีเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมสำหรับตัว Everest นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ตกแต่ง จากโรงงานเนี่ยตัวของเราหลังคานะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ สีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของ กระจกนะครับกระจกจะ มีไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแก้มข้างเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับสีดำเงานะครับแล้วก็ ตัวของ กรอบเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีเพจคำว่าสปอร์ตนะครับสีดำนะครับ บันไดเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ บอกให้ดูมุมกว้างนิดนึงนะครับ ตัวรถสปอร์ตเนี่ยจะ เน้น สีดำเป็นหลักนะครับด้านหน้าอย่างเช่นตัวของกระจังหน้านะครับที่บอยถ่ายให้ดูนะครับตัวของกระจกมองข้างนะครับมือเปิดนะครับแก้มข้างแล้วก็ตัวของล้อแม็กนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ อ๋อโทษทีนะครับที่บอยบอกนะครับดิสเบรกจะเป็นสีล้อแบบนี้นะครับ ล้อหลังนะแล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ signature นะครับเป็น LED นะครับสวยงามนะครับสัญลักษณ์คำว่า Everest นะครับจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวโลโก้ก็เช่นกันนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ มีปุ่มสัมผัสนะครับ ใช้ kick sensor ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะแถว3นะครับ สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เบาะแถว2พับได้นะครับ 60-40 แบ่งนะครับเวลามีของยาวๆอะไรต่างๆนะครับ ก็ลูกค้าสามารถที่จะพับราบลงไปได้นะครับ ตัวเบาะเป็นแบบ manual นะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวยกนะครับ ยกขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ดันลงไปนะครับ พับราบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเชือกจะมีตรงนี้นะครับ ไว้ดึงนะครับ กรณีที่เราต้องการดึงเบาะขึ้นมานะครับ ตัวการเก็บงาน ของตัวนี้นะครับ เป็นเรียกว่า เรียบร้อยนะครับ ตัวเก็บช่องเก็บของนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่วางแม่แรงแล้วก็เครื่องมือนะครับ ฝาท้ายนะครับ ปิดลงมานะครับ ตัวข้างล่างเองนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกหลัง อันนี้แนะนำลูกค้านะครับ เปิดตอนที่หมอกลงจัดๆหรือว่าฝนตกหนักๆนะครับ ถ้ากลางคืนธรรมดาไม่ต้องเปิดครับ เพราะไฟจะแยงตานะครับ เซ็นเซอร์มีให้นะครับกับระยะ 4 จุดนะ พร้อมกับในส่วนของกล้องมองหลังที่ฝังอยู่ตรง ฝากระโปรงนะครับ มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ตัวด้านในนะครับ เบาะ แถว2นะครับ ตรงนี้ก็พับได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ เวลาขึ้นนะครับ ขึ้นแถว3นะ จะมีตัวดึงอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีตัวดึงอยู่งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไป เลื่อนเดินหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เวลาพับนะครับ ก็จะมีตัว ยกนะครับ จะมีตัวยกอยู่ อยู่ข้างๆนะครับแต่นะนี่ครับอยู่ตรงนี้นะ ตรงมือบอยนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะเราเปิดให้ดู นะครับ จะมีตัวดึงอยู่ตรงนี้สลักนะครับ ข้างๆเบาะนะครับ เนี่ยดึงมาปุ๊บมันก็จะพับลงมาแบบนี้ นะครับ ก็พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวสวิตช์ปรับแอร์นะครับ มีให้นะครับ ช่องเสียบ USB นะครับ Type C Type A นะ มีให้ครับ แล้วก็เสา B นะครับ มีตัว โหนนะครับให้ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ตัวกุญแจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น keyless นะ ตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับระดับได้แต่แบบ manual นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิด auto นะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ ซ้ายขวานะครับ กุญแจ push start นะครับผมมีให้นะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับกราฟิกนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ cruise control นะครับ ตัวเตือนความเร็ว แล้วก็ตัว multifunction นะครับ มีมาให้นะครับ หน้าจอนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับ ภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มี wireless charge ให้นะครับ ช่องเสียบ USB ด้านหน้านะครับ Type C Type A นะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ เกียร์ 6 speed เล่นแบบ manual ได้นะครับ แล้วก็ตัวของ ระบบ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าสามารถปิดได้ด้วยนะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสง แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียบ USB ด้วยนะครับ อันนี้บอยรีวิว ตัวรถให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวรถสปอร์ตนะครับ ราคา 1,484,000 บาทนะครับ ส่วนออปชันต่างๆการใช้งานต่างๆนะครับบอยเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้ในช่องของบอยนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อการซื้อรถนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่า ID Line บอยนะครับ ก็ใช้เบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝาก Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ